สวัสดีครับ ผมนายภูวริชญ์ โพธิ์ศรี นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม รหัสนักศึกษา หก ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องวลีและประโยคว่าจะมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ วลีคือกลุ่มคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป ซึ่งมีความหมายติดต่อเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ยังไม่เป็นประโยคสมบูรณ์ เช่น หนูแหวนแขนอ่อน ชนิดของวลีมีอะไรบ้าง เราไปชมและรับฟังกันเลยครับ หนึ่ง นามวลี คือกลุ่มคำที่นำหน้าด้วยคำนาม เช่น พายุในทะเลทรายพัดแรง สอง สรรพนามวลี คือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่นำหน้าคำสรรพนาม เช่น ฉันเห็นเธอคนเดียว สาม กริยาวลี คือกลุ่มคำที่นำหน้าด้วยคำกริยา เช่น ก้มลงกราบ สี่ วิเศษวลี คือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่นำหน้าคำวิเศษ เช่น คนเลวระยำออกมานะ ห้า บุพบทวลี คือคำที่นำหน้าด้วยคำบุพบท เช่น จากเพื่อนของเธอ หก สันธานวลี คือกลุ่มคำที่นำหน้าด้วยคำสันธาน เช่น ถึงอย่างไรก็รัก เจ็ด อุทานวลี คือกลุ่มคำที่นำหน้าคำอุทาน ใช้เพื่อเสริมให้สอดคล้องกับเนื้อหาเนื้อความในประโยค เช่น โถเอ้ย ไม่น่าเคราะห์ร้ายอย่างนี้เลย ซึ่งสิ่งที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้เป็นความหมายของคำวลี และคำชนิดต่างๆของวลีครับ ซึ่งหน้าที่ของวลีนั้นโดยทั่วไปจะใช้วลีเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยค เช่น ใช้เป็นบทประธาน บทกริยา บทกรรม บทขยาย บทเชื่อม ตัวอย่างบทประธาน เช่น พวกเราทุกคนเป็นห่วงเธอมาก คำว่าพวกเราทุกคนเป็นบทประธานครับ ต่อไปเรามารู้จักประโยคกันเลยนะครับ ประโยคเกิดจากการนำคำชนิดต่างๆ มาเรียงกันให้ได้ใจความสมบูรณ์ ซึ่งประกอบไปด้วยสองส่วนสำคัญ คือภาคประธานและภาคแสดงจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ เช่น นกอินทรีบินสูงมาก ภาคประธานคือนกอินทรีภาคแสดงคือบินสูงมาก จากนั้นเรามารู้จักชนิดของประโยคกันเลยนะครับ หนึ่ง ประโยคบอกเล่า ต้องบอกเหตุการณ์ เรื่องเล่าให้แสดงความคิดเห็นหรือแจ้งให้ทราบ เช่น เขาเป็นเพื่อนกัน สอง ประโยคปฏิเสธ เป็นประโยคที่ต้องการบอกเหตุการณ์ เป็นประโยคที่มีใจความไม่ยอมรับ เช่น พ่อยังไม่กลับบ้าน สาม ประโยคคำถาม เป็นประโยคที่มีเนื้อความต้องถามและต้องการคำตอบ เช่น คุณมาจากที่ไหน สี่ ประโยคคำสั่ง ขอร้อง และเชิญชวน ประโยคเหล่านี้มักจะไม่มีบุรุษสรรพนามที่สอง เช่น ยกตัวอย่างประโยคคำสั่งดังนี้ อย่าเข้าไปนะ ยกตัวอย่างประโยคขอร้องหรือเชิญชวน ดังนี้ ไปตลาดกันเถอะ ต่อไปเราไปฟังการแบ่งชนิดของประโยคในภาษาไทยกันเลยนะครับ หนึ่ง ประโยคความเดียว เป็นประโยคที่ไม่สามารถแยกประโยคย่อยๆได้ เพราะมีประธาน กริยา กรรม อย่างละหนึ่ง เช่น นักเรียนคนนั้นถูกครูตี สอง ประโยคความรวม เป็นประโยคที่เอาประโยคความเดียวสองประโยคมารวมกัน โดยใช้คำสันธานเป็นตัวเชื่อม เช่น พ่อกับแม่ไปทำงาน สาม ประโยคความซ้อน เป็นประโยคใหญ่ที่มีประโยคย่อยซ้อนอยู่ อาจเป็นประธานขยายประธาน กริยาขขขยายกรรม เพื่อประโยคมีใจความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เช่น เธอเป็นคนไม่ดี จากที่ผมกล่าวมานี้ คือความหมายของประโยค ชนิดของประโยค และการแบ่งชนิดของประโยคในภาษาไทยครับ ต่อไปเรามาฟังความแตกต่างของวลีและประโยคนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร หนึ่ง วลีอธิบายว่า เป็นกลุ่มที่มีสองคำหรือมากกว่าสองคำที่เกี่ยวข้องกับคำอีกคำหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยหน่วยเดียวในส่วนอื่นๆของประโยค เป็นส่วนหนึ่งของประโยคที่ประกอบด้วยหัวเรื่องที่ดำเนินการอย่างแข็งขัน สอง วลี เป็นส่วนหนึ่งของประโยค หรือส่วนคำสั่ง คือประโยคส่วนหนึ่ง สาม ประโยค มีหัวเรื่องและภาคแสดงในขณะที่วลีไม่มี สี่ วลีไม่สามารถทำงานได้อย่างอิสระเนื่องจากไม่ได้สื่อความหมายในทางตรงกันข้าม ประโยคคำสั่งแบบ stand alone ซึ่งบ่งบอกถึงความคิด ห้า วลีเป็นกลุ่มคำที่กล่าวออกมาได้ความแต่ส่วนประกอบของประโยคไม่ครบทั้งสองภาค ทั้งภาคประธานและภาคแสดงเหมือนกับประโยค และนี่ก็คือวลีและประโยคในภาษาไทยที่ผมแนะนำมาแบ่งปันความรู้ให้ทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณและสวัสดีครับ